ปรับครม.เอื้อการเมืองไม่ตอบโจทย์ประชาชน การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งล่าสุดแทนตำแหน่งที่ว่าง3เก้าอี้ในส่วนโควต้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่พลิกโผได้นายนริศ ขำนุรักษ์ สส.พัทลุง 5 สมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยตามที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เสนอรายชื่อไปก่อนหน้านี้เป็นระยะเวลาเดือนกว่า แต่ที่สร้างเซอร์ไพรส์คือโควต้าเดิมของพรรคพลังประชารัฐหรือพปชร.ที่ว่างเว้นไปปีกว่าหลังบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมปลดร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วยแรงงานพ้นจากครม.หลังก่อกบฏเมื่อปี 64 แต่รายชื่อรัฐมนตรีใหม่2คนรอบนี้กลับไม่ใช่โควต้าของพปชร.แต่เป็นการประนีประนอมของพี่น้อง2ป.แบ่งโควต้าคนละครึ่งทำให้เห็นว่าแม้จะแยกพรรคกันก็จริงแต่มีเป้าหมายเดียวกันคือรักษาระบอบ3ป.ให้ครองอำนาจทางการเมืองต่อไปให้ยาวนานที่สุดในส่วนของนายสุนทร ปานแสงทองอดีตรองนายกอบจ.สมุทรปราการโควต้ากลุ่มปากน้ำพปชร.ได้รับการตบรางวัลจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพปชร.หลังก่อนหน้านี้เคยลงพื้นที่ตรวจราชการที่สมุทรปราการโดยลั่นวาจาว่าจะมอบเก้าอี้รัฐมนตรีให้มาคราวนี้ก็ถือว่ารักษาสัญญาตามคำพูดแม้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรอาจไม่ตอบโจทย์พื้นที่สมุทรปราการเท่าที่ควรแต่ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือในช่วงท้ายรัฐบาลเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การเลือกตั้งแต่ที่สำคัญสุดคือซื้อใจให้อยู่กับพปชร.ต่อไปในการเลือกตั้งเที่ยวหน้าดังที่นายต่อศักดิ์ อัศวเหมสสบัญชีรายชื่อพปชร.ออกมาสะท้อนว่ามีความใกล้ชิดบิ๊กป้อมมากกว่าบิ๊กตู่และบิ๊กป๊อกขณะที่สุนทรถือเป็นคนเก่าคนแก่ทำงานให้กลุ่มปากน้ำตั้งแต่รุ่นนายวัฒนาอัศวเหมยังทำการเมืองสนามใหญ่ก่อนมาช่วยทำงานท้องถิ่นให้กับนายกตู่นันทิดาแก้วบัวสายนายกอบจ.สมุทรปราการฉะนั้นจึงไม่มีความขัดแย้งใดๆกับกลุ่มสสในพื้นที่เพราะทุกคนก็ขึ้นตรงกับลูกพี่เอชนสวัสดิ์อีกทั้งรัฐมนตรีช่วยสุนทรยังถือเป็นคนนอกและสามารถนั่งทำงานในครม.ได้สะดวกและมองหน้ากับบิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาและรัฐมนตรีมหาดไทยได้และเสี่ยเฮงนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงานได้เพราะไม่ใช่เป็นตัวแทนจากสส6คนในกลุ่มปากน้ำที่เคยขัดมติพรรคพปชร.โหวตไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยและรัฐมนตรีแรงงานมาแล้วกระทั่งเสี่ยเฮงเตรียมออกจากพปชร.ในเวลาที่เหมาะสมเพื่อไปช่วยบิ๊กตู่ทำพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช.ในการเลือกตั้งเที่ยวหน้าแต่ที่พลิกโผเล่นเอาคนแตกตื่นสถานทั้งการเมืองกรณีดร.แดกนายธนกรวังบุญคงชนะได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกโดยระยะเวลาเพียง3ปีกว่าตัวเขาสามารถขึ้นลิฟต์ทางการเมืองอย่างรวดเร็วเริ่มตั้งแต่ไม่มีใครรู้จักจนเป็นโฆษกกลุ่มสามมิตรเพราะเป็นเด็กในบ้านของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรียุติธรรมต่อด้วยรองโฆษกพปชร.และโฆษกพปชร.
จากนั้นมุ่งสู่ตำแหน่งข้าราชการการเมืองในตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยนายอุตมะสาวนายนต่อด้วยเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกของนายอนุชานาคาไสยก่อนขึ้นไปโฆษกประจำสำนักนายกที่เรียกว่าช่วงนั้นทำงานเข้าขาบิ๊กตู่พร้อมทั้งตอบโต้ฝ่ายตรงข้ามได้อย่างถึงพริกถึงขิงเรียกได้ว่าทำงานถวายตัวและตายแทนนายกได้เลย ต่อมามาดามเดียนางสาววทัญญาบุญนาคลาออกจากสสบัญชีรายชื่อพปชร.ชื่อของนายธนกรจึงเลื่อนขึ้นมาเป็นสสแทนจากนั้นไม่กี่เดือนนายกก็ตั้งขึ้นเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเพื่อเดินงานการเมืองแทนด้วยการดึงสสและนักการเมืองบ้านใหญ่เข้าพรรครทสช.และยังสะท้อนให้ทุกคนเห็นว่าหากใครฝากตัวรับใช้นายบิ๊กตู่ก็พร้อมตบโบนัสก้อนใหญ่ให้ที่สำคัญยังมัดใจกลุ่มสามมิตรให้อยู่กับนายกต่อไปขณะเดียวกันการตั้งรัฐมนตรีธนกรเป็นเสนาบดีอีกด้านหนึ่งบิ๊กตู่ก็ถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางทั้งจากคนในพปชร.ที่ถูกมองว่ายึดโควต้าของพรรคแล้วและไม่เห็นหัวสสเขตภาคใต้14คนของพปชร.ที่ต้องการโควต้านี้มาตลอดการเป็นนั่งร้านให้เพื่อหวังขยายฐานอำนาจทางการเมืองรวมทั้งยังมองว่ากลุ่มสามมิตรซึ่งเป็นต้นสังกัดของธนกรได้โควต้ามากเกินไปแล้วจากเดิมมี3เก้าอี้เพิ่มขึ้นเป็น4เก้าอี้ทั้งที่สสในกลุ่มก็มีเพียง10กว่าคนเท่านั้นเช่นเดียวกับฝ่ายตรงข้ามออกมาสับโดยไม่ไว้หน้านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการปรับครม.ครั้งนี้นายกได้กำไรสุดๆไม่ได้คนละครึ่งเพราะตำแหน่งที่ปรับมาโดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการปรับมาเพื่อมาทำงานใกล้ชิดนายกส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยเกษตรปรับเพราะมาจากกลุ่มปากน้ำเป็นคนในเครือข่ายเดียวกันเหมือนเป็นการปรับเพื่อต่างตอบแทนดังนั้นการปรับครม.ครั้งนี้จึงไม่ได้ตอบโจทย์และตอบสนองความเดือดร้อนของประชาชนตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกถือเป็นตำแหน่งสำคัญแต่ทำไมถึงเป็นนายธนกรนั่นหมายความว่าพลเอกประยุทธ์ไว้ใจคนนี้โดยเฉพาะช่วงใกล้เลือกตั้งพลเอกประยุทธ์มีงบกลางเหลือประมาณ 500,000 ล้านบาทและคนที่จะมาขับเคลื่อนตรงนี้ต้องอาศัยคนที่ไว้ใจและเป็นไปตามความต้องการของพลเอกประยุทธ์จึงไม่แปลกที่เลือกคนคนนี้เข้ามานายแพทย์ชลน่านกล่าวปิดท้ายการปรับครม.ครั้งนี้จะเป็นอย่างที่คนการเมืองตั้งข้อสังเกตหรือไม่การทำงานของรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงจะเป็นผู้ให้คำตอบ